เช้าวันนี้กบก็มาตากข้าวเกรียบอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้แดดมันครึ้ม และอีกอย่างหนึ่งกบก็คลุมผ้าเนาะ เช้านี้กบก็จะคลุมเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าอากาศมันจะร้อนกว่าเมื่อวาน 2 วันเลยนะคะ ตากรอบนี้ แมลงวันหัวเขียวค่ะ นั่น พูดถึงก็มาเลย จมูกนี่ดีมากเลยนะคะ ฉะนั้นกบก็ต้องคลุมไว้อีกเหมือนเดิมค่ะ กว่าจะได้กินเนาะ ถ้าอากาศร้อนๆเหมือนประเทศไทยเนี่ย วันเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ แต่เนี่ยต้องคลุมผ้าไว้ แมวกบไม่กินนะคะ แต่ว่าดูๆ แมลงวันนั่นน่ะ มาละ นี่แค่ตอนเช้านะเนี่ย ได้กลิ่นเร็วมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปลาด้วยค่ะ เมื่อตะกี้มีนกตัวใหญ่เลย บินมา มาลงตรงนี้ ตอนนี้ก็นู่นไปอยู่ตรงต้นไม้ของเพื่อนบ้าน จะมากินปลาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้กบต้องระวัง กบน่ะ เมื่อวานเนี้ย กบทำความสะอาดสวนเนาะ ให้ดูซะเลยค่ะ เพราะว่ากบตัดหมดแล้ว ใช่ไหมคะเนี่ย ที่กบทำวิดีโอ เนี่ยค่ะ กบตัดแค่นี้ แล้วก็ทำให้ตรงเนี้ยมันมองเห็นปลาข้างในง่าย กบก็เลยปล่อยให้พุ่มตัวนั้นน่ะมันเหลืออยู่ ให้มีแนวบังบ้าง แล้วก็ตรงนั้นทำความสะอาดไป ดูค่ะ มันก็จะโล่ง เมื่อก่อนน่ะ เขาก็มายืนกินอยู่ตรงนี้แหละค่ะ จิกอยู่ตรงเนี้ย กบไม่รู้ว่ากินกบหรือว่ากินปลาของกบนะคะ ดูสิ มันโล่งมาก ปล่อยให้ไว้สองพุ่ม ยังจะมาแฮบกันอีกนะคะ เมื่อวานนี้มาสองตัว แล้วก็สองไซส์เลยนะคะ ตัวใหญ่กับตัวกลางๆ น่าจะเคยกินแล้วค่ะ เพราะว่ากบไม่เห็นปลาตัวเล็กของกบเลย น่าจะกินตอนที่เราไปเที่ยวกันนะคะ ไม่มีคนอยู่บ้าน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกันแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้กบจะลุยสวนแต่เช้าค่ะ จะย้ายผักนี่ค่ะ ผักมันเป็นผัก น่าจะเป็นผักกะหล่ำนะคะ มันใหญ่แล้วก็เกินจากกระถางแล้ว แล้วก็โยกด้วยค่ะ กบก็เลยจะย้ายตัวนี้นะคะ ไปที่สวนใหญ่ค่ะ ให้ลงดินเลยนะคะ แล้วก็จะย้ายต้นเคลที่กบลงไว้ ย้ายเข้ามาไว้ในกระถางที่นี่ค่ะ มันจะได้ดูแลรักษาง่าย พวกแมลงจะได้ไม่ไปกวนนะคะ กลัวทากมันจะไปกินเนาะ เพราะว่ามันวางอยู่กับพื้น ถ้าเป็นตัวนี้น่าจะดีกว่านะคะ แล้วก็จะปลูกพริก ปลูกดอกไม้ที่อยู่ข้างรอบสระ แล้วก็จะได้มีเวลาไปลุยตรงที่เป็นน้ำตกใกล้พระพุทธรูปต่อค่ะ เพราะตรงนั้นจะเป็นงานใหญ่มาก ล้างอ่างแบบเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะลงพวกดอกกุหลาบด้วยที่คุณสามีซื้อมานะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีกระถางหรือเปล่า <laughs> ดินน่ะมีค่ะซื้อมาแล้ว แต่ว่ากระถางจะมีหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็ยังง่วนอยู่ในสวนอีกค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายวิดีโอหรือเปล่านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเก็บดอกอาคาเซียค่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็นนะว่าอาคาเซียกบเนี่ยเป็นดอกแล้วแต่ว่าอยู่สูงมากๆนะคะ เพราะว่าตัดทุกปีกินทุกปีเขาเกิดไม่ทันค่ะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ นู่นค่ะ เป็นดอกเต็มแล้ว อ่ะซูมใกล้ๆเลย สุดแล้วล่ะค่ะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เห็นไหม ดอกขาวๆนั่นนะคะ ถ้าเป็นตามถนนหนทางน่ะเขาก็บานเหมือนกันค่ะ บานหมดแล้ว นะคะ พอดีว่าเราน่ะมี ต้นในสวนของเราเองเราก็จะเก็บในสวนนะคะ เก็บได้เท่าที่เราจะเก็บได้ค่ะ เก็บกินเองเนาะแต่ถ้าเราไปเก็บตามสถานที่ต่างๆ ที่เป็นเทรลที่เขาเดินหรือว่า ของรัฐบาลนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นบางที่เขาไม่ให้เก็บเนี่ย เราโดนตำรวจจับนะคะ ที่นี่เก็บผักสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ค่ะ เขาก็อยากจะให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเขาไม่ค่อยให้คนเก็บสักเท่าไหร่ค่ะ ฉะนั้นเราก็อย่าหาเสี่ยงค่ะ อย่าเสี่ยงอย่าเล่นกับระบบนะคะ ก็มีในสวนก็กินไป กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินค่ะ หรือไม่ก็ไปหาซื้อเอาเนาะ ถ้ามีเพื่อนที่รู้จักกัน ถ้าบ้านเขามีสามารถเก็บได้ แบบนั้นเราค่อยไปเก็บปลอดภัยดีที่สุดค่ะ โรสแมรี่ที่ปลูกไว้ ยังไม่แห้งดีนะคะ เก็บเข้าบ้านตอนกลางคืน กลัวตากน้ำค้าง เดี๋ยวจะเป็นเชื้อรา ก็กลางคืนเก็บเข้ากลางวันก็เก็บออกมาตากไว้เหมือนเดิม อีกอย่างหนึ่งเขาก็จะได้เป็นร่มให้กับ ต้นแตงกวาเราด้วยค่ะ น่าจะอีกสักวันหนึ่งก็น่าจะได้แล้วค่ะ เราจะได้เอาออกไป รูดใส่ ถาดแล้วก็จะได้ตากต่ออีกนะคะ เริ่มแห้งแล้ว เสร็จแล้วค่ะ โตสวยงามเลยค่ะ ต้นกะหล่ำนะคะ กะหล่ำห่อค่ะ อันนี้ แล้วก็ กบมีต้นข้าวโพดด้วยนะคะ2ต้น เอามาลองดูค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีเมล็ดข้าวโพดขาย แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นข้าวโพดแบบไหนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นข้าวโพดที่เขาใช้กับ ให้เป็นอาหารสัตว์นะคะ ก็เลยลองปลูกดู2ต้นก่อน ปลูกผักยังไง <laughs> ปลูกผักยังไงให้โตเร็วภายใน1วันนะคะ ปลูกเหมือนกบนี่แหละค่ะ ปลูกในกระถางแล้วก็เอามาลงดิน โอ้โหต้นนี้โตมากเลยนะคะ ลองดูค่ะนี่ก็เป็นปีแรกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วกบก็นั่นค่ะยกพริกที่เป็นพริกใหญ่ๆพริกหยวกพริกหวานนี่แหละค่ะ เอามาไว้ตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะได้ดูแลง่าย แล้วก็ต้นพริกพวกนี้เขาไม่ได้ต้องการแดดเต็มวันค่ะ ก็จะมีร่มของต้นไม้ก็จะดีหน่อยเนาะ อันนี้ก็รอลุ้นว่าคือต้นอะไร ปลูกไปก็ยังไม่รู้ว่าต้นอะไรเลยนะคะ ลืมค่ะ ตอนเพาะเมล็ดก็ไม่ได้เขียนไว้ ผักชีก็รอลุ้นให้เกิด ไม่เกิดก็ไม่เป็นไร พอย้ายมาจากอีกแปลงหนึ่งเนาะ ดูพริกกบมีลูกดกมากเลยนะคะ ดูสิดกมากเลย ปีนี้ดอกดกแล้วก็ลูกดกค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กินไหม เพราะว่ามันชอบมีแมลงค่ะ แล้วต้นมะเขือเทศต้นนี้ก็ไม่รู้ว่าพันธุ์ไหน มันเกิดอยู่ในกระถางก็เลยเอามาปลูกแบบนี้เลยนะคะ ก็กบก็ปูพื้นปูอะไรก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ต้นนี้เป็นต้นใบแมงลักนะคะ สองกระถางเลยค่ะ กระถางซ้ายกับขวาเนี่ยเป็นใบแมงลัก กระถางโน้นเป็นใบกระเพราค่ะ แล้วก็มีอีกที่ยังเพาะยังไม่ได้โตมากนะคะ ต้นนี้เป็นต้นกระหล่ำดอกค่ะ ปีนี้ลองปลูกกระหล่ำดอกด้วย ตระกูลกระหล่ำปีนี้นะคะ กบปลูก3กระหล่ำเลย กระหล่ำดอก <laughs> มีอยู่5ต้น ส่วนที่เห็นเล็กๆนี้เป็นต้นผักโขม แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วกบจะเรียกผักโขมค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นผักปวยเล้งค่ะ ลองปลูกเหมือนกันค่ะ กบก็ไม่รู้ว่าต้นมันเป็นแบบไหน รอเก็บใบกิน สลัดค่ะ ฝั่งนี้ชอบกินสลัด สลัดพวกนี้ก็เก็บใบกินเนาะ ไม่ได้เก็บเป็นกอ ก็เลยเอาปลูกห่างๆ กบมีปลูกเป็นกอที่อยู่ในกล่องด้วย ก็เลยไม่ซีเรียสเท่าไหร่ว่าเกิดหรือไม่เกิด ซีเรียสอย่างเดียวคือหนูมันจะมากินค่ะ ในสวนกบมันเป็นสวนเปิดค่ะ เปิดโล่งๆ หนูมันเข้ามาได้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับน้องไก่ค่ะ เขาก็จะมากินอาหารไก่ กบเอาถังอาหารมาไว้ตรงนี้ด้วย จะได้ง่ายๆ ทำความสะอาดทางเดินเล้าไก่ให้ด้วย เหลืออย่างเดียวคือเล้าไก่ยังไม่เสร็จค่ะ จะต้องทำความสะอาดเล้าไก่ยาวเลยค่ะ ป้องกันหนูด้วยปีนี้ เดี๋ยวเราไปหาทำอะไรกินกันก่อนนะคะ รู้สึกว่ามาราธอนกันมากเลยค่ะ วันนี้เหนื่อยมากเห็นไหมคะ แดดดูเหมือนจะร้อน แต่ว่าเราก็มืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินกันค่ะ เมนูของกบในวันนี้ก็จะใช้วัตถุดิบในสวนของเรานะคะ ทั้งผักในสวนที่เราปลูกเอง แล้วก็ไข่ไก่ของเราที่เราเลี้ยงเองด้วยค่ะ เมนูของกบก็คือ ไข่ตุ๋นต้มยำ กบใช้ถ้วยตวงแบบนี้เลยนะคะ เพื่อความแม่นยำ ถ้าใครไม่มีใช้หนังยางรัดไว้ก่อนได้เลยค่ะ เพื่อจะได้วัดว่าครั้งต่อไปจะใส่วัตถุดิบยังไงให้มันเท่ากันนะคะ แบบนี้ค่ะ เมนูแรกของเราก็คือ ไก่นะคะ ไก่กับน้ำเป็ดพะโล้เมื่อวานค่ะ พอเป็ดหมดเราก็ใส่ไก่นะคะ จะมีเสียงทีวีดังหน่อยค่ะ
I don't understand this one.